เด้มีลูก
อืมสองคนตาบอดได้
สู่ไปหาแล้วเห็นอะไร
สบายดีพี่น้อง
เพื่อง่ายมากอะ
พบพ่อกับสองสาวเรื่องแต่เรื่องสาวเล่าเด้อพี่น้องเด้อ
กะสบายดีพี่น้อง เพื่อง่ายมากกับเพิ่นเลี้ยงเฮาก็มี
เออนะเอ้ย
ง่ายเลยเด้นี่นะ
อันนี้แหละยาบัวบัวเลยเราแห้งทิ้งมาบ้างอันนี้
มาเยี่ยมยามพี่เพ็ญพี่น้องเอ้ย มาเยี่ยมยามพี่เพ็ญ
ขี่รถมาพอได้ไปเจอพี่เพ็ญอยู่กลางทางพี่น้องเอ้ยเพิ่นขี่รถสามล้อมา
อืม อืม
คอยพันเห็นได้จุ่มเจ้ามาจ้ะ
บ่
บ่เอ้ย
เออคอยพันเห็นได้ละจ้ะ
เออเจ้าเจ้ามีเซนส์นี่สิเนาะ
เออคอยพันเห็นควันจุ่มเจ้าเด้
โอ
มา
้
โอ้โดยโดย
บอก ต้องที่ในนี่เด้มันบอกบ่ได้ ว่าไพ่มาเบิ่งมันน่ะก็เจ้งท้องอึกทึกนึกนองจักเพิ่นหิวบ่จ้ะ
อืม
แม่น
อ๋อตื่นมาแต่เช้าก็เห็นน่ะหลี
โอ
เออ้พันได้ละนี่จะดินจะเริ่มคอยจำเขาเด้
โอ้โดยโดย
บ่
จำเขาได้โว้ยางมาเป็นโตแล้วได้
โอ้ดีละเอ้ย
คอยบ่ได้ย่านพี่แล้วคอย
เฮาได้เจอมังน้ำแตกเลย มังน้ำเขาแตกมาเลยนี่เขาหนาวเลยนี่
ยางมาได้นั่งกุบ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 เลยได้น่ะ
โอ้ย
ติ้งมันย่างมันมาหาเฮาเลยได้
เห็นบ่ อัน
เฮ้ยสี่สิบแล้ว
คอยน่ะหนาวเอ้ยเพิ่นเว้าเทิงกัน ย่างมาเป็นโตแล้วพอมังน้ำแตก
ย่างมาเลย
หนาวอีหลีเดี๋ยวนี้น้องเสืออยู่ห่างจะเป็นอะไรพวก
แล้วก็เป็นผู้หญิงเดี๋ยวได้นั่งนะนี่ฮะ
โอ้เห็นเห็นอยู่บ่เอ้ยแถวนี้เอ้ยนะ
ตอนเขามาอยู่ที่บิดนี่เต้นอยู่ก็บ่ได้
โอ
หอด้ในหอดนอกนี่คอยมาปลุกเพื่อนอยู่นี่บางหันน่ะ
โอ้
เออแล้วเขาหายายลงนั้นคอยคนละไปบังหม้อเด้
โอ้
โอ้
นี่นี่นี่หายแห้งนี่
แม่นค่ะลูก
เป็นผู้ชายผู้หญิง
พาสุดเด้อ
เด้
ขอ
เออลูกอะไร
อมาเยี่ยมมายามลูก
ลูกหลานมา
แกมาให้
เด้อลูก
เบิ่งแยงลูกหลานเด้อ
เขาดุกตาลูกในแกมาให้
โอ้
เออเป็นชาติน้อง
มันยังมาเขาแตกแล้ว
จะเออเข้าบ่ได้หน้าเฮือนน่ะ
อืม
หลอกแล้วค่ะ
เป็นยังนั่งอยู่นอก
เออ
นางไม่ใช่ฉาบเป็นแกมาที่เลยน่ะเนาะ
ก็ได้เอื้อย
เออแล้วหลอกตรงไหนเนาะ
มาหาเจ้านี่แหละเผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยเหลือเจ้าเอาว่ากระเทินเนี่ยมาแล้วว่าแวะไปหาเพิ่นก่อนว่ะ
เออ ติดขาดเลยนางไปยังกินกับบ่มีหลัง
บ่เป็นหยังเลย
เออนี่ข้อไก่เว้ย
เลยแก่โอ่งค่ะ
ข้อไก่พี่น้อง
หากคือเห็นไก่จะโตค่ะ
ไก่ก็ไปหาอยู่หากินแล้วเนาะกลางเว้นเนาะ
อ่ะแล้วมัน
กลางคืนมันยังมานอน
ไข่บ่เอ้ย
เออไก่เอ้ยออกแม่ชามแม่ได้นาง
เพิ่นเลี้ยงไข่อยู่เนาะเพิ่นยังหูจักเลี้ยงไก่
เออ
เออเลี้ยงได้พ่อได้ให้น้องได้ละ
เบิ่งพี่น้องเอ้ยนั่นนี่แหละ
พอ ไข่ออกก็กินไข่แล้ว
บ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ยแนวอยู่แนวกินก็บ่มีดอก
เออ เบิ่งน้ำนี่ขาดเลย
เออ
เตียงทองได้เสือ
เออเบาเตียงซื้อ
เออเตียงเสือ นั่งนั่งนี่นั่ง
ไอ้เฮ้ยจะมอบมันให้เรา
นั่งนั่งอ่ะนั่งได้ละนี่เป็นยังไง มานั่งพี่เด้อปุ๊ป่า
เอ้ยมาหับเอาเมียนี่คนที่ได้ลูก
เออ
เข้าไปลูกเข้าไปลูก
เข้ามาลูกเข้ามา
ตามมาให้คือว่าตาสูเนาะตัวนี้นะนางเนาะอันนี้เอาปู
นั่งลูกนั่ง
อืม
ปลาอุ่มเด้
เออเอานั่งลูกมามานั่งนี่นะ
เอาปูปลาอุ่มเฮาบ่ให้แกงหน้าเด้อเช้านี่ เห็นขี้มันก็รับบ่ได้
บ่โอ๊ยยาเล่างามละ
เออ
เออ
แต่งแล้วบ่
งามมันก็อยากเอ้ยอ่ะเปิดหน้าด้วยเถาเจ้า อืม
เอาได้เนี่ย
เอองามแล้วอีน้อย
งามอีลอยนะโอ้ยลูกเอ้ย
ในเลือดแพงล่ะเอ้ย
อืม
คนได้หมักหักเก้าน้องเขาเล่มกุ้มมันนั่นล่ะ
อืม
เล่มมันใหญ่ก็มันวิกมือเขาก่อน
เป็นอะไรคิดฮอดพ่ออยู่บ่
เฮาก็บ่มีเอื้อยเฮาเอาไว้ให้เจ้าซื้ออันเอ่อจ้างค่ารถไปสามร้อยเนาะไปหาหมอหาหมอถ้าจำเป็นนะ
บ่ เดี๋ยวมื้อหน้าถ้า
อืม
เข้าใจล่ะเข้าใจ
มีผู้ใหญ่ใจดีแล้วเฮาสิมาหาอีกเด้อเอ้ยเด้อ
เออล่ะ
ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นก็ติดต่อมาเฮาแล้วเฮาสิมาหาอีก
เฮาก็ซอยหลายคนเลยกำลังกับบ่หลาย
อืม
อีนางนี่เด้นี่ขอยถามคิดฮอดพ่อบ่บ่
บ่ละ
เป็นหยังคือบ่คิดฮอดลูก บ่
แล้วเราเลี้ยงเฮาพี่น้องเอ้ยตาสงสารเนี่ย
คือว่านั่นน่ะลูกหือ
เบิ่งด้วยล่ะถ่ายไปได้
จะบังอ้ายได้ใส่คิดฮอดพ่ออยู่
อืม
บ่
โอ้บ่บ่มีผู้คิดฮอดจำพี่น้องเอ้ย
เละมือได้
แพงแม่อยู่บ่ลูกแพงแม่อยู่
อืมจากความอะไรเนาะ
อ๋อ แม่ใจดีบ่แม่นะแม่จะใจดีบ่ลูก อืม แม่แพงบ่เอ้ยลูกนะ
เล็บมือเล็บตีนงามเนาะ กระแพงได้เห็น
อืม
อืม
สะอาดอาบน้ำเองตัวนี้เนาะ
อื
เอออาบน้ำเองบ่
ตัวนี้เนาะเอง
ม
อืมเก่งเก่ง หมอน้องนี่เด้อซะอาบน้ำเองบ่ หรือยังแม่ยังอาบให้อยู่
เอื้อเรื่องอาบให้อยู่เนี่ยไปเป็น
เออ คือกันกับลูกข่อยบ่อ้วนยังอาบให้อยู่ข่อยก็
จักจักปีละเพิ่นนี่นะ
อืมแปดแล้วจะนั่งสิบเลยเด้
โอ้ยอย่าพ่อเนาะ
อืมจะนั่งสิบ
อืม
สิบสี่สิบห้าก็เป็นผู้สาวแล้วบัดนี้
อืม
สิเฮ็ดอะไรเนาะ
แบบมันยังบ่ได้ท่าหันท่านี้ยานาเสียน่ะ
อืมบ่ท่าก็ได้
อืม
บ่ท่าที่ลูก
ง่ายสิบปีเลยเด้ก็เริ่มอยากงานแต่งโตแล้วเนาะอีหลาเนาะ
ละอายอืมอาย
<laughs> เดี๋ยวก็ได้เลี้ยงแม่แล้วบัดนี้
ลืมถือเสือมาให้อีนางเฮ้ยเอ้ย
แม่
เออ
ว้าวเลยกะ
มีแต่ชาวไปจากในเมืองใหม่นะ
เฮาน่ะ
รอบหน้าเอ้ย
เฮาน่ะบ่คิดว่าสิได้มาเพราะว่า
เออละเออ
อืม
อัน ใกล้มาฮอดสวรรค์แล้วโอ้ยพี่เพ็ญก็อยู่นี่เฮาบ่ฮู้ว่าสิได้มาหาเจ้าใด
เออที่ลาว่าเออเออว่าละเออ
ใกล้สิฮอดสวรรค์แล้วข่อยโทรหาบ่เตียงบัดนี้ขึ้นได้
โอ้ย ขอยพานเห็นเออเบิ่งได้ละโทรหาเพิ่นได้เฮ็ดได้เข้าโรงเรียนในวันนี้นั่นแหละเด้อ
อืม อืมอืม
คุยได้ล่ะ
โดยโดย
เออ
จังว่าอัน
คุยได้ล่ะ
โอ้ยว่าฉันพูดมาจะเอาสุดมาให้อีนางอย่างแล้วนี่เนาะ
อืมแม่นนะ
เดี๋ยวมื้อหน้าเจ้ามาให้ได้อมามื้อหน้าจะแวะมาหา
มื้อหน้าเดี๋ยวสิหามาให้เพราะว่า นี่น่ะขายเสื้อผ้าอยู่
จ้าได้เออ
เพิ่นขายเสื้อผ้าอยู่แล้วเรื่องนี้อืม
ก็บ่คิดว่าสิได้มาหั่นแหละเนาะ
เออ
โอ้ยเห็นอะไรเนาะบัดน้ำใส่ได้กินได้ใช้สนามนี่
เออบ่นั่งไปซื้อเอาเนี่ย
อืม
ซื้อเอาซ้ำตุกก็ไปได้กินน้ำใสนี่อยู่นั่นน่ะ
ซื้อก็ไกลไกลบ่ซื้อก็
ก็บ่ก็
ไก่
เนาะ
อยากนี้แหละเนาะจะบ่เต็งท้อง
สิเฮ็ดแนวใด
อืม
ตามตอนนั้นว่า
มันไกล
บ่นี้ดอกล่ะเอ้ยว่าบ่จักก็อยากนี้นะบ่อยากอยู่นั่นนี่แหละ
อืม
เบื่อเลยล่ะเอ้ย
ถ้าได้ไปอยู่แบบบ่อนที่มีคนอีกอย่างแบบ
เบื่อด่ะ อืม
มันซื้อหันซื้อนี่มันง่ายหันได้เอื้อยบ่มันหยังดอกน้องเนาะมันไกลอีกก็สิได้จ้างเนาะ
อืมอืม
อืมกับเจ็บเป็นมากะกำขึ้นจะไปสิเบิ่ง
มีใครเบิ่งแล้วเจ็บเป็นมาในนี้
เพื่อนหลังนั้นก็เฒ่าและสองคนน่ะนะ
แม่นหั้นแหละเอ้ย
โอ้อยู่เฮือนได้ก็
นั่นแหละเอื้อยจากนี้ล่ะเอ้ยเบิ่งชอยดีกว่ามีเงินมีคำนี่ล่ะเนาะ
ทางในนี่บ่เอื้อย
อืม
เฮือนทางใดก็เอื้อยตัวว่าเฒ่าเลยนะ
อย่างนี้ นี่บ่มีลูกมีเต้าสองคนน่ะ
เฮือนหลังแบบนี้หรือว่าแนวใดเป็นเฮือนแนวใด
อืมบ่แล้วเขาหลังใหญ่แล้วเขามีขี้ดินขี้ดอนขายเนาะ
อ๋อโดย
เพื่อนหลังนั้นได้ล่ะเออตั้งแต่นั้นนะ
อ๋อโดย เขาเจ้าก็กุ้มกันเขาเจ้าอยู่ว่าเนาะ
อืมเขาก็กุมเองเขาแล้วเขาขายดินแบะเขาก็เต็มขอบเอิ้นอีหยัง
อืม อืมโดย
เขาบ่ได้
แม่เขาสวน
ไปนะ
จะปลูกยังเอ่ยเพิ่น
อืม
พักบวบเด้
จะปลูกยังในสวน ฮะ
แม่ลายจะบ่บวก
ไปเบิ่งลูกไปไล่
เออ
บอกอะไรแม่ไป
ลูกไปไล่ลูกไปลูกไปไปไล่ไป
อะไรได้ปูปลาไป ไปได้
อืมเพิ่นปลูกไง
ถือปูปลาเออเขาก็ถือ
สูงเนาะ หุ่นแล้วงามคือเจ้าพี่เพียนเลยหุ่นแล้วสูงคือเจ้า
เหล็ก
โซลาร์เซลล์ยังใช้ได้เบื่อ แผงโซลาร์เซลล์อืม
โอ้อันมุ้ยไทยแต่ว่านี่นะ
ได้ นี่อยู่มึงจังต้องเสือ
กับแผงโซลาร์เซลล์เด้
โอ้เพนสลายเจ้านี่
นี่
ใช่อยู่เนาะ
เจ้าอยู่จะอยู่ในนี้ ไม่ใช่นะ
เขาอยู่ปากซอง
ป้าตัวไก่อยู่เนาะ
ไกลแล้วเกือบร้อยโลได้เลย
ไกลใด
ป้าหลานเนาะไก่เนาะ
คันอยู่ใกล้นะเฮาก็สิมาจอม
เออมีสกคนผู้มีใหญ่นั่นอีกมาเอาตัวในเดือนนั่นนี่
เออเออฮะ
มีคนกลมๆหน่อยๆคือจึงเจ้าเนี่ยพวกมันอ้วน
เสาโอจัก
เออฮะ
เสาโออยู่บักสองกันนั่นกะ
เอองามๆดอกจ้ะ
แต่ว่าคนสิอ้วนกว่าเฮาหน่อยนึงผู้หญิง
อืม
บ่เจ้าจ่อย
อืม
บ่แม่นเฮ้ย
บ่แม่นพี่โอ
บ่ได้อวบคือเจ้าได้งามมันเล่าชุ่มๆหุ่นก็เอานี่
บ่แม่นเสาโอซ้ำอะ
แต่พัวเพิ่นอ้วนๆนั่น
บ่แม่น
พัวเพิ่นแต่รออยู่แต่มันอ้วนนั่นเอง
โอ้บ่แม่นเลย
มันมีสองคนได้นั่น
คือว่าไอ้นกบ่เนาะ
อืม
บ่แม่นดอกเขาบ่มาดอกไอ้นก แต่ว่าจักสิผู้ใดบัดไก่ไปใส่หมดซะเอื้อยนี่นะ
มันเข้าป่าไปเลยล่ะ
เออ
บัดบัดกลางค่ำนะมันมาบ่
เออค่ะมันก็มาเอื้อยเอื้อยอยู่นี่
โอ้มันก็หูเนาะ <laughs>
อ๋อก็ฮู้เลยก็ไก่แถวบ้านเฮาก็เป็นอันนั้น
แม่นบ่เออ
เออ ไก่แถวเพื่อนข่อยกันกลางเว้นไปหากินตัวทีบเนี่ย
นี่แหละ
กลางคืนละมา
กลางคืนละมา
โอ้เนาะ
มันก็เป็นอันนั้นคือคืองัวควายแหละงัวควายยามแล้งนี่ปล่อยเลย กลางกลางยามแลงมันก็มาโลด
อืม บัดนี้อัน
อยากไปช่วยบ่มียังกินแหละเออ
บัดห้องนอนห้องน้ำได้สะเอื้อยไปเฮ็ดอะไรอยู่ซั่นนะไปขุดคุ้มบ่
เออก็โทษนึง คุดคุ้มขี่เออผู้มีปลาวูแลไกลๆบ่ให้ลูกขี่ตัวทีบได้
เออ แม่นแล้ว
อืม
อืม
เนาะมันสิเหม็นเนาะมันสิอันนั้น
น้องบ่ได้
ถึงว่า เฮาวันไปหาคันมีบ่อนอยู่ก็ไปหาบ่อนใหม่เนาะ
เตียงทองบอกกันนะอย่าอยู่เอื้อยยังบ่พังความลาว
เฮาก็ว่า
ถ้าคุย
อืม
อยู่
กันใหม่ก่อนเนาะมันบอกไก่
โดยโดย
ถ้าคุ้มคุยกับน้องเตียงทองก่อน
อืมโดยโดย
เพิ่นเพิ่นว่าได้ได้เพิ่นว่ายังสิมาอยู่ล่ะ
อืมเพิ่นว่าคันเดี๋ยวมีเวลาข้อยสิเข้าไปอยู่แต่คันเจ้าเข้าไปก่อนเข้าไปได้แฮ่งดีแล้วว่ะ ช่วยกันโลด
บอกว่าได้เด้อละชื่อเขาได้เด้อว่าเอื้อยบ่มีข้าวกินเนี่ย
อืม โดยโดยโดยเดี๋ยวสิบอกเพิ่นเนาะ
เพิ่นว่าชะมดมื้อได้เลยโทรหาบอกข่อยบ่บ่จักเบอร์แล้วเด้ข่อยบ่ฮู้นำชื่อนะไป
อืม
เพิ่นว่าสิเข้ามาอยู่ของเพิ่นยังยากเวียกเพิ่นว่าเพิ่นไปเวี
บอกฉันจ้ะ เออ
อืม
ยกนั่นแหละ เบิ่งพังเบิ่งถ้ามีโอกาสเข้ามานำกันพร้อมเพิ่นเนาะเฮ้ยเนาะพังเบิ่ง
อืม
เออเออละเออเด้อละ
ก่อนเนาะ อืม นั่นแหละเช้าสุดมาให้อีนางเลยนี่นะ
ตายเลย
อืม บ่เป็นหยังบ่
นี่
โอ้ย
เป็นหยังไปถ่ายโลดเจ้า
นี่ อืม
ยินดีเนาะ ถ้ามีผู้ใดช่วยก็ดีใจนำเพิ่น
นี่
เออ
เพราะว่าทางข้อยถ่ายก็บ่มีคนช่วยปานใดหั้นนะ
อืม
อ่า เข้าไปถ่ายโลดเด้อ
เออ
บ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวเราว่างเราสิเข้ามาแล้วว่ะ
เออ
ให้เฮานี่ซุมเฮานี่
เป็นไรบ่
อืม
เข้ามาก่อนเราว่าพอได้เผื่อว่ามีผู้ใหญ่ใจดีช่วยหั้นนะเอ้ย
เออละ บ่มีไผมาดอกมีแต่เขาเฮ็ดเฮือนแหละแล้วก็เงินกินนึงก็บ่ให้เขาก็ไปเลยน่ะ มีแต่เฮ็ดแต่เฮือนให้อยู่นี่แหละนั่งบ่ได้ประมาทจุ่มเจ้าบ่เห็นตอนเงินตอนค้ำแด่คือ
อืม
อืมอืม
ว่าเตียงทองอย่างนี้ล่ะ
โดยโดย
ไผแด่ล่ะเอ้ย
โอ้ยเออเออช่วงนี้ก็เนาะโค
อืม
อืม
วิดเนาะไผก็
เออใครไผก็บ่มาไก่ไผนอ
เนาะเฮ้ยเนาะ ไผก็
คล้ายๆแต่ว่านี่สวรรค์นั่นนี่คล้ายๆได้ล่ะคล้ายได้สวรรค์
แม่นไผก็ย้านเลย
แม่นไผบ่อันไข้อยู่เจ้าน่ะอยู่อยู่
เขตน่ะ
เจ้าอยู่ผู้เดียวนั่นข้อยเออ
ไกลเนาะอยู่ผู้เดียวนั่นบ่อันน่ะดอกบ่เป็นไข้แน่อยู่หั้นนะ
อืม
ก็ บ่ให้ประมาทอะไรเนาะจังใดก็เนาะพี่เนาะกันอู้
เขาไปเมื่อเมื่อกี้เจ้าก็ใส่แมสใส่ผ้าปิดปากเนาะอืม
เออใส่แล้ว
เพิ่นก็ใส่ได้อพี่น้องเอ้ยใส่ผ้าปิดปอกปิดปากเพิ่น
อืม
บ่ได้
เข้าไปในเมืองเลยค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
แม่น
ใจละเอ้ย บ่กุ้มลูกเลย จะหาเงินไม่ได้นะ
หัก หักหักข่อยนะว่าเพิ่นสอนลูกเป็นได้เพิ่นไม่ลูกเพิ่นน่ะ
อืม
รู้จักความหมดผู้คนนี่ซ้ำอีนางนี่สิบปีนี่
หูเนาะ
เพิ่นแบบความคิด
ใหญ่ได้
ความคิดเราเป็น
อืม
สิอวบคือข่อยตอนเป็นสาวเนี่ยใหญ่สาว
ผู้ใหญ่
อืม
นี่ซ้ำข่อยเลย เพนกับแพงละเอ้ย
ความคิดเราเป็นผู้ใหญ่เบิ่ง
อืมโดยแม่นหั่นแหละ
เออแต่ข่อย
แบบว่าเราเราเรียบร้อยนะ
ขนาดอันพี่น้องทางเมืองนอกเพิ่นยังอัน
เออแล้วเบิ่งได้ไทยเบิ่งได้แฮนได้อายได้ไทยอายเบิ่งได้หันสอง
เบิ่งเป็นตาแพง อืม
กินมาลูกกินมาเด็กพี่น้อง
คนน่ะไทยเบิ่งได้เออ
อืม
อุ้ยจะเป็นงามพี่น้องเอ้ย
อ้วนคือเอองามได้นางสาธุได้จะเชื่อ
อา
เจ้าก็ได้
โอ้ยอีหลานเอ้ย
อืม
ตอนนี้หน่อยก็ขาวจะรั่วอยู่บางๆอันนี้อวบขึ้นข่อยให้กินข้าวลายได้
งามงาม
เออโดย
กินแกงหน่อไม้ยังต้มหน่อไม้ละเออยังกิน
เอาน้ำหมอน้ำใหม่เนาะ เดี๋ยวมือหนาพักเมืองทิศหนามาเด้อ
เด็กเลยมา
จะเอาเสือมาใหายสุดมาใหายเนาะ เดี๋ยวจะเอาจะบริตั้งใจมาพี่น้องเอ้ยนะนะ
เออล่ะบ่เออ
คิดว่าโอ้ยซื้ออันนี้ก็ซื้อบางทางมานี่ได้นี่หรอกถ้าซื้อให้เพราะเลยอัน
เออ
มาให้ จังว่า
มันกระโบแมนไก่เนาะผู้อยู่ปากสอง
แต่ว่าไปเบิ่งพี่เพ้นเป็นอะไรแล้วว่าดีขึ้นแล้วบ่วะ
แม่น เกือบร้อยเกือบร้อยลักพู้นเอื้อย
เออเนาะล่ะเนาะเออสองคนผัวเมียนี่ก็เจนมันมือทำข่าวขำมาอยู่นั่นนี่ฮะเฮ็ดเดือนนี่ฮะ
โดย อืม
เออคนน้อยๆคือชุมเจ้านี่ยังน้อยชุมเจ้านี่แหละเจ้าเจ้าจะแปลก สาวนางกลมๆน่ะ
โดย อืม
แบบหลดสีตู้เลยนะป้ามันกระแจกระแจกระสนางนี่แหละคอยมักมักคนนั่นน่ะ
อืม อืมๆ
พวกเราอวบดอก
อืมโดย
บอกคิงช่วงเจ้าดอกเออซ้ำกันแหละอยู่ชุมเจ้าเนี่ยปะ
ข้อยยี่สิบเก้า สามสิบนี่แหละ
เออเท่านั้นแหละเขาก็ซ้ำกันกับเจ้าแหละ
อืม
คนคนเตี้ยๆก็จะหาคนอ้วนเลย
ผัวแล้วนะ อืมแต่กูอ้วนอวบมีรถสีตู้ใบใหม่แกเอาแต่โสมหัน
อ้วนหาแต่เตี้ย ผู้ใดวะเนาะผู้เนาะ
อืมโดย
อืมบ่ฮู้ล่ะเอ้ยเอื้อยบ่ฮู้นะ
ตัวมันหลายคนเจ้าหน้าที่
โดนแล้วเขามานี่ไปแต่โดนแล้ว เขามาแต่โดนแล้ว
อืม โดยโดย
จะมาปั๊บเขาก็เมื่อปั๊บมันนี่
อ๋อ
แล้วก็เลยติงท่องก็ไปมา
จังว่าได้ตั้งนอนนี่ยามพ้นได้นี่นะ
อืม
บ่มีแล้วจนมันก็เมื่อ
บ่าวเตียงเราก็ไปอั่นหลายทางเดี๋ยวนี้
ป้าอุกระทึกน้องๆอยู่บ่ห่างละ
อืม แม่นนี่ก็ถึกอยู่บ่าวเตียงก็เดี๋ยวนี้
เพิ่นมาบ่ย่านดอกเงินน่ะเพิ่นให้กิน
อืม
จักสิว่าได้กันแล้วแต่ว่าเก่าว่าสิทางน้ำมาด้านนี้เอื้อยเอื้อยว่าบ่ขอแต่เงินละเอ้ยนะ
อันเฮาเฮาว่าพังเบิ่งเถื่อว่าอันได้ไปอยู่นอกหั้นนะเนาะเฮ็ดนั่นเฮ็ด
อืม
อืม
นี่ไว้มันก็สิเสียหั้นนะ แบบเจ้าก็บ่ได้อยู่ตลอดมันไกลทางเอ้ยเอ้ย
อัน แล้วเจ้ามีอั่นโทรศัพท์อยู่เอื้อย
บ่มีล่ะ
บ่มีอ๋อ
มีก็คอยโทรบ่เป็น
อ๋อ
ของหนังสือก็บ่เรียนเนาะ
อ๋อ
บ่ได้ละเอ้ยบ่เป็นหยังหมดเลยนะ คือ
อืม
คันเขาตั้งโต๊ะนะเพิ่นสิกดเป็นอยู่เขาว่า
อืมแบบนั้น
ถ้าเป็นตั้งโต๊ะนะ
แบบแบบนี้เสียเรียนก็เอ้ยบ่เป็นได้
อีนางนี่ว่านี่เขาโรงเรียนบ่เถื่อบ่เอื้อยด้วย
อ๋อ
แต่ว่าเป็นอยู่เขียนแบบนั้นมันก็เขียน
นะใด
กอไก่ขอไข่เป็นอยู่บ่ อืม
คือเพิ่นเขาเคยเขาอยู่โรงเรียนน่ะดูบ่เคยเขาเลย
อืมบ่ข่าวมีแต่เห็นหมูแล้วก็เครียดน้ำหมูเด้มันก็เป็นนั่นนี่
โอ้ บ่ได้ โอ้ น้อง
อ๋อ
แต่คนบ่ให้ไก่ไปเด้ เป็นและก็ยา
อืม
แพงลูกละ
อืม
เราอยาก
บ่บ่ตีได้เอ้ยบ่ตีได้
อืม
ดื้อกับมันหยอกกับยามัน คอยบอกว่ายาเลยยาโลด
โดยโดย
แพงเออเกิดมาเห็นชองคนตาบอดอันนี้
แพงหั้นแหล้วเนาะลูกไผสิบ่แพงลูกเนาะมันดีอะแพงลูกจังแพงลูกโว้ย
บ่เราก็หูความได้อีนางนี่นะเราเป็นผู้ใหญ่
สิใหญ่กว่าตัวนี้เครื่องกันนุ่งก็ซักเอง
เออสักเองสักเครื่องอะ
อืมซักเองมาเลยค่ะ
โอ้เก่งอะลีซะ
เองเองอาบน้ำนิดหน่อยแต่ฉันมีขาวนี่
เออเก่งเก่งเก่งเลย ปูปลาสักเครื่องเอง
เออผมเพิ่นน่ะ
เออเอื้อยไล่ซอยออกแบบมัน
อืม
งามเนาะ
ยาวโพดเออ
อืมอืม
หน้าตางามงาม
ไล่หัวเอง
บัดใหญ่เดี๋ยวไปประกวดนางงามเด้อ
แมวได้เออแมวได้สำเนื้อได้
ไปประกวดนางงามเด้อ้
โอ ทำเนื้อบ่
เออ แม่แม่ยาอยู่สำเนื้อได้
โอ้โดยเนาะ
อืมงามยาก่อนนะ
อืมอืม
หน้าตาแล้วงามงาม
คนงามมันงามมาแต่น้อยออก แต่แดงๆบอกเขาหยาในมืออยู่ห้องหมอบอกผัวเมียน่ะ คอยโบให้
อืม
ของหมอก็บ่ได้เชียเขาเขาให้เขาซื่อๆคงบ่มีพ่อมีแม่
อืม
ให้เขาซื่อๆได้แล้วก็
อืมเฮาก็ มาหาหมอมาหาหมอก็อืมได้โอกาสมาหาพี่เพ็ญก่อนนะว่า
เออเบิ่งแน่ล่ะเออ
อืม เทื่อมีผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นอีกเทื่อเทวดาเบิ่ง
แต่ที่ผู้ใหญ่ใจดีก็เฮาก็สิได้มาอีก
อืม เฮาก็สิได้มาอีกคันมีผู้ใหญ่ใจดีก็
เออเขาว่า
อืม
เนาะเขาไปเฮ็ดเรือนก่อนเนาะ
โดย
เจ้าก็ทายเอาทุกขาดไปได้ล่ะ
อืม
เขาเขาบ่ได้ให้เฮ็ดในเรือนนี่นะ
อืม
เขาบ่ได้ให้เฮ็ดจังเม็ดได้เขายังบ่มีหยังมันบ่ล่ะ
โดยโดย
บ่บ่บ่เผาเฮ็ดก็ได้เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิได้อยู่ประจำบ่หั้นนะเฮาน่ะว่า
อืม อืมบ่เฮ็ดล่ะเรือนนี่
มันมันกันดารโพดหั้นเด้มันแบบ
อืมขอแต่ว่านั่นแหละ
อืม
หาซื้อหาอยู่แล้วก็ออกไปนอกก็ค่ารถเจ้าอีกเด้อเฮ้ยบัดนี้
อืม
อืม
ไปกลับอีกหั้นนะมัน
บ่มีเงินล่ะเออตัดแล้ว
มันเฮ็ดเทื่อเพิ่นออกไปอยู่นอกเทื่อเพิ่นอยากคิดขายนั่นขายนี่หั้นนะเฮ้ยข้อยน่ะว่าสิ
อืม
สิได้เป็นอาชีพเลยหั้นนะเนาะ
อืม
ข้อยว่าสิแบบสิไข่แน่หั้นนะอีนางนี่ก็ซอยแม่ได้เลยเด้นี่
อืมมันได้แล้วมันใหญ่
อืม
อืมหั้นแหละ
แล้วนี่สิบปีเลยเด้นี่ปีหน้าก็สิบเอ็ดน่ะ สิใหญ่เลยเด้นี่
อืม
อย่าออกไปอยู่นอกอยู่บ่ลูก อย่าออกไปอยู่บ่ ฮะ เออแม่เจ้าหันได้พาไป
นี่นะพี่น้อง
สิใครเอ้ยเอ้ย เพื่อนนี่ก็โอ้ยบ่พาเฮ็ดกัน
เออสวยจานมันก็ล้างเรียบร้อยเนาะพี่น้อง
เออ
บ่ได้มีเลยพี่น้องเพิ่นล้างไว้เบิด
เพิ่นเป็นคนละเอียดอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
บ่เปื้อนแน่นางเอื้อยแบบว่าเปื้อนมันนึงบ่ได้ได้ล่ะ
อืม
เออลูกเขามันละละ
ถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นได้ออกไปอยู่นอกนี่เพิ่นก็สิอันนั้นอยู่เนาะแต่ว่ายังอยู่ในหั้นมันเฮ็ดหยังก็
เด้นางไก่มันหัก
อืม
ค้าขายหาเงินอิหยังก็บ่ได้หั้นนะเออ
ออกนะโก๊ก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 เออมันยังซักซองแม่พูนแต่ตุ้นนี่หลาย
เพิ่นก็ยังรู้จักเลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ย
โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ
นั่นล่ะ
เอออันนี้ทายได้ห้ามดิไก่น้อยนี่
ฝากถึงผู้ใหญ่เออ
ไก่เพิ่นพี่น้อง
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเด้อ
ไก่ของปูปลาของอะไร
มาเยี่ยมยามพี่เพ็ญพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงสบายดี